มีหลายท่านสอบถามปูเข้ามานะคะว่าถ้าป่วยเป็นโรคไตแล้ว สับปะรดสามารถทานได้หรือไม่ สับปะรดจัดเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีปริมาณโพแทสเซียมต่ำนะคะโรคไตทุกระยะสามารถทานได้ แต่โรคไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 ระยะที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำนะคะ ท่านใดฉี่ออกน้อยแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าทานเยอะนะคะ ปริมาณที่สมควรทานก็คือ 6 ถึง 8 ชิ้น คำนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ทานประมาณ 6-8 ชิ้นนะคะ ก็อย่าเกินนี้นะคะ ถ้าหั่นชิ้นเล็กก็สามารถทานได้ แต่ถ้า ปริมาณที่จำกัดก็คือเท่าอุ้งมือของท่านเองเนี่ยค่ะ อย่าทานเยอะนะคะ ถึงว่าปริมาณโพแทสเซียมต่ำก็จริง แต่อย่าลืมว่าเราต้องทานอาหารอื่นๆ เพื่อที่จะได้รับโพแทสเซียมด้วยนะคะ
ท่านใดสนใจคู่มือเมนูอาหารโรคไต กินอย่างไรให้ไตฟื้นเล่มนี้ ติดต่อปูได้ที่ลิงก์ไบโอด้านบนเลยค่ะ
I could tell what he implied.